เพราะฉะนั้นเรื่องของการสื่อสารจึงจำเป็นมากที่สุด พวกเราทุกคนเป็น HR คงรู้ว่าหลาย ๆ ครั้ง การเปลี่ยนแปลงองค์กร การทำ transformation ล้มเหลวเพราะอะไรคะ เพราะ communication breakdown
จากที่ผมฟังพี่ชุมานะครับ ผมว่าทั้ง สาม ด้านที่เราคุยกัน ไม่ว่าจะเป็น organization นะครับ people แล้วก็ execution plan นะครับพี่ชุ ผมว่า backbone หรือ key success สำคัญอันหนึ่งคือคำว่า communication พี่น้องชาว HR จำเป็นจะต้อง communicate ให้ถึง นอกจากประเด็นเรื่องของ communication แล้วพี่ชุคิดว่ามีประเด็นอื่นอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ก็อย่างที่อาจารย์พูดเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ แล้วก็ HR เนี่ยต้องพูดให้เยอะ แต่พูดให้ถูกเรื่อง และพูดให้สร้างสรรค์ อันนี้สำคัญที่สุด พี่อยากจะเสริมว่าถ้าให้พี่มองโดยองค์รวมแล้วเนี่ยในการบริหารองค์กรเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะคะที่มันจะต่อยอดความสำเร็จให้เกิดขึ้นเลยก็คือเรื่องของคำว่า alignment มันคือการที่เราตกลงกัน เข้าใจกันอย่างถูกต้อง ทั้งในเรื่องของความต้องการและความคาดหวัง และมันจะประสบความสำเร็จได้คือผ่านการสื่อสารอย่างที่อาจารย์พูด เพราะว่าถ้าเราเรามี alignment แต่เราไม่รู้ว่า alignment ของเราเนี่ยตกลงมันคืออะไร ความเข้าใจของคนคนหนึ่งกับความเข้าใจของคนอีกคนหนึ่งอาจจะไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นเรื่องของการสื่อสารจึงจำเป็นมากที่สุด พวกเราทุกคนเป็น HR คงรู้ว่าหลาย ๆ ครั้ง การเปลี่ยนแปลงองค์กร การทำ transformation ล้มเหลวเพราะอะไรคะ เพราะ communication breakdown
โอ้วันนี้ต้องขอบคุณพี่ชุมากเลยนะครับ มาแบ่งปันประสบการณ์ทำให้เราเห็นว่าการเรียนรู้ในโลกยุคใหม่เนี่ยสำคัญแค่ไหนและสำคัญยังไง และเราจะต้องเรียนรู้ยังไงบ้าง รวมถึงพี่ชุมาแชร์สิบเคล็ดลับนะครับนะว่าทำยังไงให้การเรียนรู้ e-learning เนี่ยให้มีประสิทธิภาพในองค์กรนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่ชุมากๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ